สวัสดีครับผมนาย Thinnaphut Autumpha วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับคำภาษาต่างประเทศในชีวิตประจำวันครับ โต๊ะมาจากภาษาจีนครับ เก้าอี้มาจากภาษาจีนครับ กระดานมาจากคำภาษาเขมรครับ ทีวีมาจากคำภาษาอังกฤษครับ กระเป๋ามาจากคำภาษาเขมร สวิตช์มาจากคำภาษาอังกฤษ รีโมทภาษาอังกฤษ แอร์ภาษาอังกฤษ
你不懂。
แก้วมาจากภาษาเขมร แป้งมาจากภาษาจีน กิฟมาจากภาษาอังกฤษ นาฬิกาภาษาบาลี แอลกอฮอล์ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์มาจากภาษาอังกฤษ เครื่องปริ้นมาจากภาษาอังกฤษ ปลั๊กไฟมาจากคำภาษาอังกฤษ บีเกอร์คำมาจากภาษาอังกฤษ กีตาร์มาจากคำภาษาสเปน อาคารภาษาบาลีสันสกฤต power bank มาจากภาษาอังกฤษครับ
พูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไปฉันอยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอ